แล้วเอาขึ้นมาก็มีความหมายครับ การเมืองไทยครับ เพราะว่าผมบ่ได้หนังสือ ผมได้อยู่กลุ่มบ่ได้หนังสือนี่ประเทศนี้ ผมบ่รู้หนังสือครับ แต่ผมเรียนจบมาเด้ จดไว้ จดไว้ ถ้าบักศักดิ์บอก ผมบ่ได้หนังสือ ผู้ใดพาไปไสผมก็ไป เร็วๆ จดไว้ ผมบ่ได้หนังสือ ผมเรียนจบมาแล้วเนี่ย ตรวจสอบได้ครับ เข้าใจไหม ผมบ่ได้หนังสือนี่เนี่ย เข้าใจไหม แล้วผมย่างหนีนี่มื้อนั้น คุยเรื่องรัฐประหารน่ะ ผมบ่ได้หนังสือ ผมอยู่กลุ่มผู้บ่รู้หนังสือ บ่ได้หนังสือเลย กฎหมายผมรู้อยู่ กฎหมายชาวบ้าน ไปไสมาไสเนี่ย เข้าใจไหม ผมถือศีล 227 ข้อ หรือว่าทุกมื้อนี้ผมถือศีลอยู่ห้าข้อ ถือศีลอยู่ห้าข้อครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหมล่ะ งานศพคุณยายแล้วล่ะ เห็นปะ ออกมา บ่เกี่ยวกับการเมืองครับ บ่ได้หาเสียงพร้อม สต็อปเลยนะ ภาษีเท่าไหร่นะ เปิดนะ แล้วก็ผู้ใดบริจาคมาแน่ใน Google 100 เอาคืนให้ การลงทุนก็ต้องมีกำไรแหละเนาะ เอา เราเกิดมาแล้วเด้ เราเกิดมาไหม แล้วเราเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ อันมาละ คุณยายตายไหม เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ฟังไหม แม่นบ่ล่ะ ซั่นสูอย่าไปฟังลาว แม่นบ่ แม่นบ่ สิมาหัวหมอกับลาวได้จั่งใดเนาะ กูยังใส่ซองไป 20 บาทพุ้นน่ะ เก็บไว้ได้อวะ แล้วว่ามันหยังนี่ ธนบัตรแบงก์ใหม่ๆ นี่ ลายเซ็นกูนี่นี่ คำว่าเออนี่คือกูเด้ มึงอย่ามามั่วเด้อ ประเภทหน้าคือหน้าเหมือนเด้อ เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหม กูได้ซุมสูมาในเกมขับรถทั้งหมดเด้น่ะ เข้าใจไหม ในเกมขับรถน่ะ เออนี่คือกูอีกเด้ กูเว้ากูมึงเด้ ล่าสุดกูส่งไปแล้วเด้ในยูทูบ กูขู่ฮอดประเทศญี่ปุ่นหมดเด้น่ะ แต่บ่ให้เห็นหน้าเด้น่ะ เสี่ยงกูไว้ดีๆ ก่อนนะวะ กูเรียนจบมาปุ๊บ กูสามารถอธิบายได้เด้น่ะ บ่ใช่หนี้กู เคยเบิ่งสงครามโลกครั้งที่สองบ่ กูนี่แหละ คนแรกภาวนาอยากให้เกิด เข้าใจไหม กูจะได้เบิ่งความชิบหาย เข้าใจไหม
กูถึงได้ว่า สะใจจังเว้ย เห็นคนตาย มึงจำหน้ากูไว้ดีๆเว้ย นะ เข้าใจไหม สะใจจังเว้ย เห็นคนตาย มึงจำไว้ นะ ออกมา เข้าใจไหม ปิดเลย เข้าใจไหม งานศพยาย แล้วๆ จ้างคณะใดมาแน่ จ่ายไป แค่นั้น